เอาละคุณซีคุณเบกตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Royal High หรือว่าพวกชนชั้นสูงนะคือเป็นระดับที่ว่าขุนนางเนี่ยจะเล่นได้เท่านั้นนะพวกประชาชนธรรมดานี่ไม่สามารถเข้ามาเล่นได้เพราะว่ามัน Royal High นะก็เป็นพวก Royal High ไปเก็บเป็น Royal High หรือเปล่าน้องเป็นชนชั้นสูงหรือเปล่า
ดู ดูมันแต่งตัวแต่ละคนดิ
ดูดิ
เอานี่แหละน้องแฟชั่นอุ้ยอุ้ยแต่ละคนนี่แหมอุ้ยลำดวนเฮียอุ้ยพูดเฮียไม่ได้นะคะ
หนูๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยเขาโจ้เลยด้วย
วันนี้ โอ้ยตัวเงินตัวทองค่ะโอ้ยเธอโซฟีคุณโซฟีแต่งตัวสวยจัง ไม่เหมือนไอ้สองตัวนี้เลยอะ
<laughs>
อยากรับประทานอาหารเช้าจังเลยตอนนี้หิวข้าวแล้วอะทุกคน
เฮ้ยเนี่ยมื้อเช้ามาพอดีเลยเห็นไหม
โอ้ยมื้อเช้ามาแล้วตื่นและเปล่งประกายมื้อเช้ามาแล้วไหนดูดิเราสามารถเอา
เออ ต้องกินข้าว
เรากินอะไรเป็นมื้อเช้าเดียวพวก Royal High กินอะไรเป็นมื้อเช้าอะ
พิซซ่า
โอ้ยมันหนักท้องเกินไปไม่ได้เดี๋ยวท้องอืดกินเป็นช็อกโกแลตปกคลุมกล้วยแล้วกันนะ โอ้รูดการ์ดเลยนี
เฮ้ยกูกิน่พิซซ่าแต่เช้าเลย
โอ้ยถูกมากเลยราคาถูกมากเลยอะหมาหมาโอนเงินมาให้สามสิบล้านไม่รู้ใช้ไงหมดนะเครียดรู้หรือเปล่าคนที่จะเรียนที่นี่ได้ต้องเป็นพวกแม่มดพ่อมดเท่านั้นนะพวกมักเกอร์นะเรียนไม่ได้หรอกดูฉันบินได้เห็นไหม
เปียก เปียกแล้วเดี๋ยวไม่สวย
ไม่เป็นไรจ้ะฉันละออกแบบมาสำหรับน้ำ น้ำเดินและอีดอกข้างบนนี่เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยห้องปฏิบัติการเคมีเออชอบอะไรเรียนเคมี
ดำน้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็พาไปเรียนแล้วแหละ
อ๋อเดี๋ยวเราจะได้เรียนแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวเราได้เรียนด้วย
โอ้ยเฮียตัวกูแม่งบินบินอย่างกระแดะเลยโอ้ตอนนี้กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วเราจะทำอะไรกันต่อเนี่ยเราไปเรียนที่ไหนกันดีอ่ะ
ำเฮ้ย มื้อเช้าเริ่มแล้วโก
เฮ้ยเนี่ยมื้อเช้าเริ่มแล้วเกา
ฮะ
เอ้ามา
เมื่อกี้เมื่อกี้มือไม่ใช่มื้อเช้าเออ
มื้อก่อนเช้าเมื่อกี้นี่ไงมื้อเช้าอยู่นี่นะ
โอ้ เมื่อกี้ลองท้องเหรอคะ
เฮ้ยปูผลไม้ในดอกไม้กินได้
เฮ้ย bacon egg sausage อะพอดีเป็นพวกแบบว่าฝรั่งอะเธอต้องกินมอคค่าด้วยไม่งั้นไม่ไหว
เฮ้ย
โอ้ไม่มีคนเสิร์ฟให้เหรอคะเนี่ยบริการไม่ดีเลยนะคะ
ไม่รู้เลย
รับเองเลยอ่ะ
อุ้ยดูดิ
โอ้เปิดโอ้ กินแต่เช้าเลยกูใช้ตะเกียบกินเค้กเลยอืม
เฮ้ย ใช้มือกินเลย
เฮ้ยพวกเราโยโล
อืมตะเกียบกินเค้กแล้วไปกินอะไรตอนนู้นนะพูกินตัวดีดิ
แล้วจะ ไม่อยากอยู่ร่วมกับพวกรอยัลโลอ่ะสักทีนะ
ขอกินด้วย
<laughs>
เฮ้ยขอจกหน่อยดิ
ขอกินด้วย
อืมขอจกหน่อย
ไอ้พวกมึงทำตัวจนฉันสูงหน่อยดิต่อไปให้ทำอะไรอ่ะ Let's get you มันบอกว่าให้
พี อีคลาส
เออ
เราไปทำอะไรต่อ
มันให้เราไปออกกำลังอะออกกำลังกาย
รอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็มีที่แบบกดโกไปหรอมั้ง
เดี๋ยวจะให้เราวาร์ปไปเลยเหรอ
น่าจะใช่
อยากไปงานเต้นรำมากเลยมีงานเต้นรำไหมเนี่ย
เฮ้ยดูดิสาวๆเอาไปกันแล้ววิ่งตามเขาไปไหม
เออสาวๆเขาไปไหนกันน่ะเขารู้งานน่ะเหมือนเราเป็นเด็กใหม่เลยอ่ะ
เออ
ไป
เฮ้ย
อุ้ยโก
เลย
เฮ้ยฝึกบินคลาสฝึกบิน
โก
โอ้
บินไม่มีที่ติเลยอ่ะไอ้เหี้ย Royal High พวกนี้ไล่ลำเลยเหนือกลางหมอกเมฆ
อ๋อมันเอาไปได้ตรงนี้ไง
เนี่ยเขาให้เล่นตรงนี้
ฮะเอาแล้วกูไปไหนเนี่ย
อ๋อ อ๋อมันเพิ่งเริ่มมันเพิ่งเริ่มดูดิ
ไป
เอ้าเพิ่งเริ่มเออแล้วอยู่ไหนกันแล้วพวกเธอ
เนี่ยกระโดดอยู่
เขาให้ปลากัว
โอเค
โอเคพวกมึงปากลัวกัน ส่วนกูมาบินเล่นนี่ กูมาบินเป็นชนชั้นสูงคนเดียวไอ้เหี้ยกูถูกเทว่ะถูกเพื่อนเทไอ้เหี้ยไม่บอกกูว่าเรียนคลาสนู้นน่ะไอ้เหี้ยกูก็มาบินอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ก็ไม่กดโกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าบินแล้วนะกูเห็นอีนี่มันบินเหมือนกูเลยเนี่ยอีลำดวนมึงหลอกกูเอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นเพื่อนมึงแล้วกูเป็นเพื่อนอีลำดวน
ผมกำลังเป็นบ้าเกมอยู่
เอ้า เอาก็พวกมึงนี่
กำลังเป็นไอ้บ้าเกมอยู่
ก็พวกมึงก็อยู่นี่ไงไอ้เหี้ยแสดงกูนำพวกมึงมาไงไอ้เหี้ยกูวงในไอ้เหี้ย
แล้วมึงบินมาแต่แรกเลยเหรอ
เออกูบินไปแต่แรกเลยกูวงในไง
เออมึงก็ไม่ได้แต้มอะไรเลยดิไอ้พวก
ได้ดิ
ได้เหรอ
ได้ดิทำไมไม่ได้เพราะกูบินมาไงกูเข้าที่หนึ่งอ่ะเออกูเก็บเก็บเพชรมาเก็บเพชรมาหมดเลย
เก็บเพชรมาเหรอได้เก็บเพชรมา แต่เวลาหมดแล้ว
ลาหมดแล้ว จบแล้วต่อไปเป็น art school
เอ้าได้ F กูได้การ์ด F ไอ้เหี้ย
เฮ้ย F F หมดเลย
เฮ้ย ได้ A
เฮ้ยไปเก็บได้ A
เฮ้ย
โอ้โหนายไม่ใช่เพื่อนเราแล้วอีลำดวนอีดอกคลาสต่อไปนี่แหละเธอต้องโดนฉัน
ต่อไปเป็น art class เป็นแบบ
โอ้โหนั่นแหละใช่เลยฉันน่ะศิลปะเลย
วาดรูป
เฮ้ยศิลปะวะ
มือหนึ่งเลยมือหนึ่งเลยเดี๋ยวก็รู้ใครกันแน่ที่เป็น Royal High
เฮ้ยไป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 
เฮ้ย art school go
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้เกา โอ้ยวาดรูป
ไอ้ไงเลือกเลือกที่เลยสิบเก้าสิบเก้าคืออะไรนี่
โอ้ยแถวแถวหน้าเลยแถวหน้าเลยนั่งก่อนเลยนั่งไงเนี่ย
โอ้ย กดไงอ่ะอ๋อมาละ
อ้าว
อ๋อมันแยกเราเออ
เนี่ยมาแล้ว
โอ้มันแยกว่ะ
หาผ้าใบ
หาผ้าใบคัดลอกภาพ what the fuck
คืออะไรอ่ะบุ๊กเช็ค
อ๋อต้องต้องวาดตามที่มันบอกต้องลงสีตามที่มันบอก
อ๋อลงติดตามที่มันบอกเหรอโอ้ง่ายมากเลยค่ะเงี้ย
วาดตามระบายตามสีที่มันบอก
โอ้ตาบอดสีด้วยเอ้ากูตาบอดสีละไอ้เหี้ยกูเป็นคนตาบอดสีทุกคนครับทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ผมเป็นคนที่ตาบอดสีนะครับตาบอดสีบางสีนะเพราะฉะนั้นผมจะเห็นสีไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านเขาเออเผื่อบางคนจะไม่รู้นะครับนะจริงๆแล้วผมเป็นโรคตาบอดสีแดงเขียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านสีต่างๆผมจะมองไม่เห็นเท่ากับคนทั่วไปปกตินะครับถ้าเกิดเป็นสีเขียวกับสีแดงอยู่ใกล้กันเนี่ยบางทีผมจะแยกไม่ค่อยจะออกซึ่งตามรูปดังกล่าวที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยนะครับถ้าเป็นคนตาปกติเนี่ยจะอ่านเลขหมายเลขนี้ก็คือยี่สิบเก้านะครับแต่สำหรับผมจะอ่านหมายเลขนี้ก็คือเจ็ดสิบนะครับผมจะเห็นเป็นเลขเจ็ดสิบอย่างชัดเจนเลยเช่นเดียวกับรูปนี้ครับถ้าคนตาปกติก็จะอ่านได้เป็นเลขสามใช่ไหมแต่ของผมอ่านได้เป็นเลขห้าครับเหี้ยจริงๆแต่ถ้าคุณเอาสีแดงสีเขียวมาไว้อย่างเงี้ยผมจะมองเห็นชัดเจนเลยว่าสีอะไรเป็นสีอะไรเออแต่ถ้าเป็นแบบเป็นจุดเล็กๆอ่ะแล้วก็บางทีโทนสีมันจางๆอ่ะผมจะมองไม่ออกว่าเป็นแดงหรือเขียวเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่แบบงงเหมือนกันนะแต่ว่าผมยังมองเห็นไฟแดงไฟเขียวชัดเจนนะเออก็ขอให้รับทราบกันด้วยนะตรงนี้นะครับว่าผมตาบอดแดงเขียวแบบอ่อนเนาะใช่ปะกูเหมือนไหม กูถูกปะ
ถูกแหละ
ถูกพี่ถูกถูก
น่าจะน่าจะถูกแหละ
ใช่เขายังไม่ผ่านเขาเขาไม่มีสิบแปดแบบหนึ่งนี่ไง
อ่าโอ้โถ
กูน่าจะได้คลาส
ง่ายๆ
เอส เอส อะ
อย่างนี้นะนะต้องคลาส A แน่นอนแค่ดูก็รู้แล้วว่าใครมัน Royal High อ่ะอีดอก จริงๆ
มีคนได้ F ด้วยไม่ได้เขา
มีคนได้ F ด้วยโอ้ไม่ไหวจริงเลยพวกนี้เนี่ยก็นั่นแหละนะอืมก็อืมนั่นแหละ
โอ้ย F
ก็ตามนั้นแหละได้
ผมได้อะไรอ่ะ
A
โอ้
เฮ้ยมันได้ A
ได้ A กูว่ารอได้ A อยู่แล้ว
โน F กระจอกโนดี F สองคน
โอ้ยพวก Royal Low ด่าเลย F No
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย English
ลิคาร์ดโอ
English class
class
้
มาแล้วค่ะมาโอ้ยภาษาอังกฤษโอ้โหแห้ลกจังเลยสเปค
โอ ยทำไมทำไมแหลกจังเลย
โอ้ยสเปคไม่ถึงเลย
อืมสเปคเก้าอี้สูงเกินไปน้อง
โอ้ เราบอก
เอ้าแล้วทำไมโดนเตะออกมาจากคลาสอ่ะ เอาไม่ได้เรียนกูไม่ได้เรียนไอ้เหี้ยพวกมึงกูไม่ได้เรียนเขาไม่ให้กูเรียนไอ้เหี้ยรัฐบาลไม่ให้กูเรียนหนังสือ
อ๋อ ฉันบังเอิญไปไปตุง
บังบังเอิญ
เอาเอามาแล้วเอา
บังเอิญไปตุง
บังเอิญไปตุง
แล้วก็คำถามเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คำถามอะไร
บังเอิญไปตุง
นี่คือภาษาอังกฤษ
คำถามว่าเนี่ย
เราต้องเราต้องรอ
เรา เราต้องรอ
until ป่ะ
อันทิวจะเป็นซีอันนี้
เราต้องรอ until พรุ่งนี้เหี้ยข้างบนเป็นภาษาไทยข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษ เฮ้ยเค้ก dessert dessert ไง C แน่นอนนี่ไงโธ
ทะเลทรายนะฮะ
่ ทะเลทรายไม่ใช่หรอของหวานไอ้เหี้ย
เลย
เฮ้ยได้ A อะ Royal High
เฮ้ยได้เออ่ะเกรดบี
แล้วไปเกตมีโอ้ยไปเกตนี่ชาย
เฮ้ยมีซีด้วย
โอ้ยไปเกตนี่ไม่ใช่คนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งอะไม่เห็นเก่งเลยอะ
มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้
ไม่เห็นเก่งเลยอะ
เฮ้ยต่อไปเป็น ว่ายน้ำ
โอ้ยว่ายน้ำไม่ใช่เลยอะอยากจะออกกำลังกายแล้วตอนเนี้ยโอ้โห
ว่าอะไรเนี่ยว่ายน้ำจริงไหมเนี่ยไม่บรรบาครัวจังเลย
ข้างบนนี่คืออะไรคือไว้ตัดคอเหรอ
อ๋อมันไปทีละคนเหรอ
อ๋ออ๋อทีละคนเหรอ
อ๋อไปเกตสู้ๆนะเพราะถ้าไปเกตกระโดดไม่ผ่านแล้วก็จะเป็นไอรอยัลโลทันทีเลย น่าไปเกตเอ้าเฮ้ยกูมาแล้วว่ะ
เอาแล้วกูอ่ะกูไม่เห็นไปเลย
สา
เดี๋ยวก็มามั้ง
เรียงคิวอยู่เปล่าเรียงคิว
เฮ้ยนี่ง่ายเกินไปมันเนี่ย นี่คือว่ายน้ำจริงเหรอกูถามทีนี้
นี่นี่ไม่ใช่คาร์ดว่ายน้ำนี่มันคาร์ดอะไร
นี่คือคัดกงจักรสังหารเลยนะ
เฮ้ยกูมาละ
แล้วพี่มาตอนสิบวิสุดท้ายนี่
กูรอยัลโลแล้วพวกมึง
อ้าวผมผมรอเยโลแล้ว
เอากูรออยู่
เฮ้ยยังคาดเอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่ะ
มันบอกว่ากูตกแปดครั้งอ่ะฮัล
ได้เอ
อ้าว
โหล
แล้วมึงแล้วมึงได้อะไร
ให้ผม
กูได้กูได้บีกูได้
ผมได้เอ
โอ้ไอ้เหี้ยส่งให้พวกชนชั้นต่ำไอ้เหี้ยมึงอะ
บี เฮ้ยกูยังไม่ได้ขึ้นไปสักครั้งเลยแต่แบบบอกกูตกแปดรอบอ่ะ
โอ้ เฮ้ยชนชั้นต่ำอย่าไปกินข้าวใกล้ฉันนะ
กินอาหารเที่ยงดีกว่า
ตอนนี้ เธอถูกลดยศแล้ว
เฮ้ยกินคนเดียวก็ได้
เธอถูกลดยศแล้วอุ้ยมากระลองตามฤดูกาลและชีส
เฮ้ยหมัดบลูเบอรี่คืออะไรวะ
มันบูลลี่
<laughs> หมัดสตรอเบอรี่
หมัดบลูเบอรี่เลย
ไอ้กู กูมีคำถามถ้าเราไม่มีเพชรแล้วเราจะรูดการ์ดยังไงอะแบบเงินหมดแล้วอะไหนดูดิถ้าเราจะเติมอะหุยใช้บัตรเติมได้
เฮ้ย
แค่นี้ก็รวยแล้วไม่ต้องเล่นเลยไม่ไม่ต้องแบบว่าต้องมีพิธีรีตองอะก็แค่เติมตังค์อะก็ Royal High ไง
อาจจะกินโต๊ะไหนอ่ะ
ไม่กินกับเธออะคนนึงละ เธอมันเหม็นอะ มันเหม็นกินพวกแรงบีอะอย่าไปกินใกล้ฉันนะ ฉันเอาไปกินชั้นสองตอนนั้น พวก Royal High ก็กินชั้นสองกันทั้งนั้นแหละไอ้ดูดิดูไอ้พวกชั้นต่ำ
กินด้วย
แมงวันตอม
<laughs> ไม่ไม่มีโต๊ะ
อื ม
<laughs> มีไอ้เหี้ยซุปมึงโหลยถ้วยยังวะพี่
เอาตะเกียบกินเลยตะเกียบกินน้ำ
มีซุปมึงโหลยถ้วยยังวะไอ้เหี้ย
เอ๊ะล็อกเกอร์นี่เข้าได้ไหมเฮ้ยเราเอ้ยเราเราขโมยล็อกเกอร์คนหนึ่งได้ด้วยเราไม่รู้รหัส
อุ้ย ขโมยได้ด้วยเหรอรหัสอะไรอ่ะหนึ่งหนึ่งอะ
โอ้ต้องรหัสด้วยเหรอ
ไม่รู้
เรียกร้อง
เฮ้ยไม่เห็นรอยยันไฮเลยพวกมึงอะมาขโมยของ
เฮ้ย
รหัสพี่บูมคืออะไร
หนึ่งสองสามสี่
ล็อกเกอร์พี่บูม
เปิดได้ไหมปิดแล้วเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้หรอก
หนึ่งสองสามสี่เปิดอ้าวเปลี่ยนแล้ว
ฮ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
หาย
แอบตู้ไหม
เฮ้ยขังขัง
ไม่ไปเรียนไง โดดเรียนโดดเรียน
เออโดดเรียนว่ะโดด
ไม่จริง
เฮ้ยไม่จริงบอกไม่ได้ไม่จริงไม่จริง
เรียนกันดีกว่า
ไม่จริง
เฮ้ยฮ่า
หัวเราะ
ฮ่าไอ้เหี้ยกราบตีนนั่นดีนางเธอทำอะไรกันไว้พวกชนชั้นต่ำต้องอยู่ในนี้แหละพวกมึงอะอยู่ในจุดที่เรียกว่าร้อยเยียววิททีวีไงนี่คือห้องของพวกเธอห้องของชนชั้นต่ำ
กลายเป็นเศษเลย
ไอ้เหี้ย
กลายเป็นเศษ
รีตัวไอ้เหี้ยพวกชนชั้นต่ำรีตัวไอ้เหี้ย เกมแพดวิบินได้เร็วขึ้นไอ้เหี้ย double diamond ทำสีผมมีสีผมนี่มากขึ้นเหี้ยไอ้เกมบ้าเกมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกบ้าเกมไอ้เหี้ยด่าเลยบ้าเกม <laughs> บ้าเกมพวกมึงอะเล่นเหี้ยอะไรกันโอเคคุณซีคุณเบ้ก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Royal High วันนี้ก็รู้สึกว่าสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ รู้สึก <laughs> รู้สึกแบบว่าเหี้ย
ถ้ายิงกูโคตรเหี้ยเลยนะ
มึงจะกดตายทำเหี้ยอะไรอ่ะโอเคครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถไปเล่นกันได้นะใน Roblox โหมด Royal High แล้วก็เออรู้สึกว่าจริงๆมันมีคนที่แบบว่าเติมตังค์เยอะมากเลยใช่ไหมพี่ฮะแบบว่ามาแบบว่าเป็นแบบว่าโอ้โหสมเด็จเลยเป็น
ใช่
princess เลยนะก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงติดกันได้นะแต่พอมาเล่นกูก็กูรู้สึกแล้วแหละว่าการเป็น Royal High ในเกมนี้มันมันมันอยากจะทำให้เติมตังค์จริงๆอะนะก็สำหรับใครที่บอกว่ามีแบบว่ามาม้าให้เงินเดือนเดือนละห้าสิบล้านหกสิบล้านแล้วเงินเหลือก็สามารถมาเล่นได้นะเกมนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนและสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณขอบใจไปแต่ติ๊กยุ่นนะจุดนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบาย
บาย